สวัสดีครับพี่ลานะครับ วันนี้คุยกับพี่เพื่อนนะครับ กับของเล่นจากหนังเรื่อง Thunderbolt นะครับ จบไปนานแล้วแต่เพิ่งจะมีเวลาได้ทำนะครับ มีแฟนช่อง request มาว่าช่วยทำอันนี้หน่อยนะครับ ก็วันนี้มีเวลาแล้วก็เลยเอากลับมาทำนะครับ ก็หวังว่าจะยังตามดูกันอยู่นะครับ ก็ต้องบอกว่าแพ็คคู่แพ็คนี้นะครับ ออกมา 2 ตัวนะครับ ตัวที่ 1 คือ Sentry ที่อยู่ตรงหน้านะครับ Royce Superman นะครับ และตัวที่ 2 ก็คือ John Walker นะครับอันนี้ใช้ชื่อว่า John Walker นะครับ ซึ่งตัว John Walker เนี่ยเคยทำเป็น ซีรีส์อยู่ในซีรีส์มาแล้วนะครับ แล้วก็ออกมาแล้ว2ครั้งนะครับ ครั้งที่1นะครับ ออกมาในชื่อว่า Captain America John Walker นะครับหน้าตาจะสีแบบนี้นะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยออกในปี 2021 นะครับ ออกมาในซีรีส์ The Falcon and the Winter Soldier นะครับ แถมโล่มา 1 อันนะครับโล่อาจจะไม่ตรงนะ เดี๋ยวผมจำไม่ได้จริงๆ แต่ว่าที่เป็นไฮไลท์หนักๆก็คือแถมหัวเวทมานะครับ หัวนักแสดง John Walker มานะครับ หลังจากนั้นในปีเดียวกันออกมาเป็นเว็บนะครับ ออกมาเป็นเว็บ US Agent นะครับ ตัวนี้จะมากับชิ้นส่วน buff ของ Captain America Sam Wilson นะครับ เป็นปีกข้าง เป็นชิ้นส่วนปีกนะครับ ต้องบอกว่า 2 ตัวนี้โมนเดียวกันดูที่การลงสีอย่างเดียวนะครับ อันนี้คือตอนที่รับตำแหน่ง อันนี้คือออกมาแล้วนะครับ มาอยู่กับตัว Power Broker นะครับ เป็นสีดำ อันนี้ไม่แถมหัวคนนะครับ อันนี้แถมหัวคนจำง่ายๆอย่างนี้ ปี 2021 นะครับ Marvel Legends กลัวจะใช้โมนไม่คุ้มนะครับ ปี 2025 ซึ่งหนัง Thunderbolt ออกมา ก็ใช้ตัวเดียวกันทำอีกนะครับ ต่างกันแค่หน้าของปี 2025 เนี่ยจะเป็นมีเคราแล้วก็เป็นหัวใหม่แล้วกัน ที่เหลือบอดี้เนี่ย เดียวกันหมดเลย เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับ คราวนี้คุยตัวเก่าไปแล้ว เดี๋ยววันนี้จะขึ้นตัวใหม่นะครับ ถ้าใครยังไม่มีก็ดูด้วยกันจากทางเว็บ Thunderbolt เนาะ สีตรงเป๊ะนะครับ สีตรงเป๊ะและยังไปเหมือน comic ที่ออกมาด้วยนะครับ จะมีสีขาวซึ่งก็ตามธงชาตินะครับ มันจะมีสีขาวของอเมริกาด้วยนะครับ ของแถมมีโล่1อันมือ1คู่นะครับ ซึ่งมือก็เหมือนของเก่าเลยนะครับ จุดขยับต้องบอกว่าไม่มีอะไรพิเศษเลยนะครับ แขนปกติขาตัวนะผมบอกเลยเหมือนทุกอย่างกับไอตัว2ตัวที่ผมหยิบมานะครับ สนับแข้งสนับเข่าทุกอย่างเหมือนกันเดียนะครับ เล่นไปคุ้นเคยมากนะครับมาดูโล่กันนิดหนึ่งโล่ก็มีรอยสแครชมีรอยแบบแต่งให้เหมือนสู้มาเยอะอะนะ ไม่มีตาดาวตาอะไรต่างๆนะครับ ถามว่าสวยไหมก็สวยตามหนังแหละไม่ได้มีอะไรพิเศษแล้วก็ในเรื่องมันก็เป็นตัวหน้ามันไส้ตัว เบียวอะเนาะแต่ว่าผมว่าสุดท้ายไม่มีใครเกลียดลงอะเพราะมันเขียน บูมดีๆน่าให้อภัยแล้วกันนะครับตัวแรกนะครับจอห์น F. Walker นะครับกัปตันอดีตกัปตันอเมริกา US Agent นะครับ ในเรื่องเนี่ยเขาจะกลั่นแกล้งกับไม่เรียกว่ากลั่นแกล้งแล้วกันข่มดีกว่าใช้ว่าข่มตัวบ๊อบนะครับตลอดเรื่องนะครับบ๊อบผมไปโมมาเหมือนกันขออนุญาตหยิบงานโมนิดนึงนะ คือในเรื่องมันจะข่มกันไปข่มมานะครับซึ่งในตอนหลังเนี่ยพอบ๊อบ เหมือน เก่งแล้วอาจจะใช้คำว่าเก่งแล้วละกันนะครับก็จะมาเป็น Sentry นะครับก็จะเป็นRes Pullman เนี่ยนะครับ เป็นครั้งแรกที่ออกตัวหนังมานะครับแล้วก็ ตัว comic ผมขอใช้ตัวล่าสุดที่มีแล้วกันนะครับก็คือตัวนี้ อะไรนะพระอาทิตย์ล้านดวงใช่ไหมโอเคก็ มีความเขาเรียกกันนะ อ่ะสีทองวีรบุรุษสีทองเหมือนกันครับพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับอ่ะเดี๋ยวไปที่ตัว movie ก่อนที่เราเป็นโฟกัสกันวันนี้นะครับ ต้องบอกว่าสวยนะครับแล้วก็ ทำรายละเอียดออกมาดีมากนะครับ หน้านี่เหมือนเลยแล้วต้องบอกว่าตัวเขาก็เป็นคนเหมือนที่ก็หล่อดีนะ แอบจิ้นๆกับไอตัว เยเลน่าอยู่ จุดขยับ ผมจำไม่ได้ว่ามันไปใช้กับตัวไหนนะเพราะว่าลงลายเนี่ยผมจำไม่ได้จริงๆถามว่าก็สวยดีนะครับ คอก็ จะกดได้นิดเดียวนะครับต้องบอกว่าของเล่นหนังชุดเนี้ย สำหรับผมนะ ไม่ได้มีจุดขยับอะไรพิเศษหรือน่าสนใจเลยแต่สิ่งที่ดีคือการลงสีกับการทำหน้ามาเหมือนมาก เจ๋งอยู่นะครับ ผมว่าหลังมันโกงๆไปนิดนึง เวลายืน นะครับ อ่ะเดี๋ยวยืนกับตัว เยเลน่านิดนึง เยเลน่าตาลอยตาลอยครับ พอมายืนนะสเกลนี้ ใช้ได้อยู่ ไอตัว Sentry มันสูงกว่านะครับยืนเช็คส่วนสูงนิดนึง Sentry ยืนกับ จอห์นนะครับ จอห์นจะสูงกว่านิดนึงด้วยซ้ำไป ละโอเคต้องบอกว่าของเล่น ของ Thunderbolt เนี่ยออกมาไม่ครบนะครับนะออกมาแพ็คคู่แค่2แพ็คนะครับก็มี Sentry Yelena Red Guardian แล้วก็ตัว John Walker นะครับซึ่งต้องบอกใครเป็นสายหนังครับผมเชื่อว่าเก็บหมดแหละเพราะว่ามันก็สวยแล้วก็หนังมันก็สนุกหนังมันก็น่าประทับใจสำหรับคนที่เล่นทาง MCU นะครับส่วนใครที่เล่นทาง comic ผมเชื่อว่า4ตัวนี้น่าจะไม่ได้อยู่ในใจนะครับเพราะว่า4ตัวนี้ก็ มีอะไรนะของเล่น comic ของตัวของเขาอยู่แล้วแล้วก็ เพิ่งจะออกมาหลายๆตัวนะครับเดี๋ยวผมใช้ตัวนี้แล้วกันนะสำหรับ Sentry ก่อน นะครับเยเลน่าถ้าตัวใหม่ล่าสุดจะเป็นตัวนี้เนาะ ตัวไอ้ปลาค้างคาวเนี่ยนะครับ แล้วก็ Red Guardian ที่ออกมาแค่1ครั้งนะครับ ส่วน John Walker ผมขอใช้ตัวเก่าก่อนนะครับพอดีตอนซื้อมาแพงก็เลยอยากเล่นเยอะหน่อย ส่วนตัวใหม่ที่ยืมมาก็เดี๋ยวจะมารีวิวในทางสายหนังล้วนๆละกันอีกทีนึงนะครับ โอเคก็ฝากไว้แล้วกันสำหรับของเล่นชุดนี้ คิดว่าน่าจะไม่มีมาเพิ่มนะ ถ้ามีมาเพิ่มน่าจะ ไปอยู่ใน Doomsday มากกว่า แล้วก็เชื่อว่าน่าจะตายไปสักชุดหนึ่งอ่ะ คงจะไปไม่ถึง Secret War เหมือนกันนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับ ToyHeart ด้วยกันยังไงก็ ช่วงนี้ระลึกถึงพวกไอ้เรื่องน้ำท่วมที่ใต้ก็เลยบางทีก็ไม่มีใจจะทำเหมือนกันอาจจะช้าๆไปนิดนึงยังไงก็ขอบคุณทุกท่านด้วยกันสำหรับการติดตามนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับ สวัสดีครับ